สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล สวัสดีนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม 2567 ยินดีต้อนรับทุกๆท่านอย่างเป็นทางการนะคะ ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังความรวยของวันนี้นะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆมาฝากกับทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะ เน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่การคิดคำนวณวิเคราะห์ไปตามความน่าจะเป็นตามสูตรของแต่ละท่านของแต่ละกูรูของแต่ละอาจารย์เท่านั้นนะคะ แต่อย่างอื่นอย่างใดก็ตามก็ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ที่มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้แบบที่ให้นำเสนอที่แบบว่าเสียสละเวลาให้แบบคิดตัวเลขสวยๆให้กับพวกเราที่เป็นคนดูนะคะ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะสำหรับใครที่รอคอยอาจารย์แม่นบน ซึ่งงวดที่ผ่านมาอาจารย์แม่นบน งดนะคะ วันนี้จักขึ้นจากไหนจักสุ่มอย่าง <laughs> แกบอกว่าวันนี้ดวงเฮงดวงเปิดแน่นอน ก็เลยแบบว่ามีตัวเลขสวยๆมาฝากกับทุกๆคนนะคะ ทุกคนคะแต่ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป วันนี้วันจันทร์แห่งชาติ อีกแล้ว <laughs> พวกเรานะคะ ยิ้มยิ้มต้อนรับแบบความเฮงความปังนะ ยิ้มไว้ก่อนสิทุกข์สิยากก็ให้ยิ้มไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยมื้อนี้จากใดก็ขอให้เฮงขอให้หมานขอให้ได้ขอให้โดนสำหรับลาวพัฒนามีเยอะวันนี้ใครอยากได้ของกูรูท่านไหน อาจารย์ท่านไหน คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปเลย พี่เป้มีหมด <laughs> ข่อยนี่แบบสายเผือก มีทุกกูรูคนผึกเผือกคือเป้พี่เป้ดิโอ้ยหูเบิดสุดแต่ว่าสิตามท่านบอสุดแต่ว่าสิแบบเฮ็ดคลิปท่านบอคลิปนี้นะคะ จะมีของอาจารย์แม่นบน แล้วก็ของแอดฉัตรชัยนะจ๊ะทุกคนจ๋าขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดน แต่ที่แน่ๆเราไปดูของอาจารย์แม่นบนกันก่อนเลยนะจ๊ะ อาจารย์แม่นบนบอกว่าวันที่ 14 ตุลาคม 2567 นี้ลาวพัฒนามั่นใจว่ามีเลข 6 ทุกคนจ๋ามั่นใจว่ามีเลข 6 วันนี้มีชุด 3 ตัวแล้วก็ชุด 2 ตัวนะคะสำหรับชุด 3 ตัวของอาจารย์แม่นบน 386 396 486 และ 496 ตามนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ชอบตัวไหนก็ติ๊กไว้ก่อน 36 46 56 76 86 96 อันนี้คือชุด 2 ตัว เราจะไปทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 386 396 486 496 36 46 56 76 86 96 นะจ๊ะทุกคนจ๋าอันนี้คือชุดเต็มของอาจารย์แม่นบน และยังมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ชุดที่แบบว่าชอบอะไรเงี้ย งวดนี้ต้องเป็นของเราแล้วนะครับ ถ้าชอบตามต่อเน้นๆ ชุดเน้นชุดคัดเฉพาะกิจ 86 และ 96 86 และ 96 อันนี้คือชุดคัดเฉพาะกิจนะทุกคนจ๋ายังไงก็ตามแหละวันนี้ 14 ตุลาคม 2567 ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนนะจ๊ะทุกคนจ๋าก็จะไปกันต่ออีกหนึ่งกูรูนะคะซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักแอดฉัตรชัยนะคะแอดฉัตรชัยก็เป็นอีกหนึ่งกูรูที่วางแนวทางไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรืออื่นๆในกลุ่มดังนะคะในกลุ่มดังซึ่งในกลุ่มนั้นก็มีพี่เป้เป็นสมาชิกด้วยมีกลุ่มไหนเนี่ยวะที่ข่อยบ่ได้อยู่นะ <laughs> คือกลุ่มเลขนี่ข่อยนี่รู้ดีไปปั๊ดบ่ต้องให้ไผเว้าเว้าเองบ่ต้องให้ไผเว้าเว้าเองเด้อพี่น้องเอ้ยไปเอาไปเบิ่งของแอดชัดชัยกันเนาะค่ะแอดชัดชัยนะคะก็ให้มาเป็นทั้งชุด4ตัวและชุด2ตัวชุด4ตัวนี่ก็คือตัดให้ตัดเล่นเป็น3ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนจ๋าก็นี่ค่ะทางไปสปป.ลาว 14 ตุลาคม 2567 นี้ 9684 8598 7980 อันนี้คือของแอดชัดชัยสำหรับชุด4ตัวชุด2ตัวนะคะก็มี 9684 98 85 93 57 79 80 นะคะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ 9684 85 98 79 80 และ 9684 98 85 93 57 79 80 อันนี้คือชุดตัวเลขสวยๆจากแอดฉัตรชัยนะคะก็กราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลทุกข้อมูลนะคะที่แบบว่าเอามาแบบแบ่งปันเนาะสำหรับพี่เป้นะคะเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นคุณชอบกูรูท่านไหนชอบอาจารย์ท่านไหนก็จัดไปนะคะหรือจะชอบหางกะทิบ่แม่นหางกะทิไหมเจ้าแม่ ความฝันอันสูงสุดของดิฉันนะคะ ดิฉันอยากเป็นเจ้าแม่ ผู้นั่นอยากเป็นอันนี้อันนั่นก็ซ่าง ฉัน no สน no care ค่ะ ดิฉันอยากเป็นเจ้าแม่ ดิฉันอยากเป็น อัน เขาเอิ้นหยังนะ อันที่เวลาคนมาขอเลข <laughs> ที่เวลาคนมาขอเลขนะ มาทาแป้ง เออ แป้งไปใส่วะ ทาแป้งลองเบิ่งซะก่อนเนาะ เพื่อเห็นตัวเลขเนาะ เออ ลองซ้อมเบิ่ง แบบเวลาเฮาไป เวลาเฮาไป เอาไปขอเลขตามหั้นตามนี่ เขายังต้องมีแป้งเนาะ ไผสิมาขอเลขกับพี่แป้ง พี่เป้ก็ต้องทาแป้ง <laughs> เป็นหยังวะ ความฝันคือบ่คือบ้านคือเมืองเขาแต่ว่า อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้นะจ๊ะ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปว่ามักของอาจารย์ท่านใด กูรูท่านไหนแบบนี้เนาะ เดี๋ยวพี่เป้มีแนวทางมาฝากกับทุกคนแบบว่าอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะทุกคนจ๋า ใครเห็นโฆษณาห้ามข้ามโฆษณานะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของพี่เป้นะคะ ถ้าพี่เป้พูดไปแบบว่าพูดสิ่งใดที่ไม่โอเคสำหรับหลายๆ คนนะคะ ไม่แบบว่าไม่เข้าหูอะไรเงี้ย ก็กราบขออภัยทุกๆ ท่านด้วยนะคะ เป็นเพียงแค่การทำงานเท่านั้น เป็นเพียงแค่คอนเทนต์เท่านั้นนะจ๊ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนเฮง ขอให้ทุกคนปัง ขอให้ทุกคนยิ้มหน้าบานกันใน 2 ทุ่มครึ่ง วันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม 2567 นี้ขอให้ทุกคนรวยๆ ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ กับกูรูท่านอื่นๆ และอาจารย์ท่านอื่นๆ กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ